ส่วนรองก็คือเนื้อพับในหรือว่า top round ที่ที่ผม เขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นเหมือนสเต็กที่ราคาถูกกว่าตัวทีโบนหรือเซอร์ลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่งให้ดูว่า รูปหน้าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง เราก็จะแต่งคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ตอนนี้คือเนื้อกำลังนอนคว่ำอยู่ เดี๋ยวเราจับมันเนื้อมันนอนหงาย แล้วก็มาดู เส้น เส้นใยของกล้ามเนื้อครับว่าเราจะตัดไปในแนวทางไหนนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยเราสามารถเอามาทำสเต็กได้เพราะว่าเพราะว่าด้วยความละเอียดของเส้นใยมัน มันก็จะมีความนุ่มในของมันคราวนี้เราต้องรีบทำนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเลือดมันจะออกเยอะน้ำหนักตัวเสียมันจะมันจะหายเยอะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับ ผมจะใช้มีดแล้วจะแบ่ง ส่วนของ พับในเนี่ยออกออกเป็นสามก้อนนะครับ เริ่มจากก้อนนี้เลย อันนี้เราตัดตาม ตามยาวของเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ อ่ะก็จะออกมาเป็นสามส่วนแล้ว ปึ๊บ แล้วก็พอ อ่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นสเต็กแต่ละชิ้นกัน ทำไงดี แต่งก่อนแต่งหัวท้ายก่อนครับ อันนี้เราจะตัดตามขวางของเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ นี่ออกมาเป็นชิ้นสเต็กแล้ว หนาก็ประมาณเซนถึงเซนครึ่งครับ เนี่ยครับโอ้โหนี่แค่ผมลงมีดไปแล้วเนี่ยผมก็รู้แล้วนะว่าเนื้อมันนิ่มขนาดไหนเนี่ยอืมแล้วถ้ามันอยู่ในปากของ ผู้ท่านผู้ชมนะครับมันจะมันจะฟินสักแค่ไหน แต่ในส่วนของเนื้อสะโพกมันก็ยังไงมันก็ต้องเคี้ยวแหละครับมันไม่ได้ว่าละลายในปากเหมือนเนื้อไขมันแทรกเยอะๆแต่ก็มันก็มีเอกลักษณ์ในในตัวเนื้อของมันเอง อันนี้ก็คือจะเป็นความหนาจากที่เราตัดขายหน้าร้านปกตินะครับหรือจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราตัดให้มันหนาขึ้นสักสองเซนสองเซนครึ่งก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ ใช้เทคนิคการซูวีเพื่อทำให้เนื้อมันมันมีความจุยซี่มันนุ่มขึ้นมาอีกนะครับมันก็แล้วแต่เทคนิคของของเชฟแต่ละท่านแล้วกันครับ นะ ถ้าอย่างอย่างเศษที่เราตัดแต่งอย่างเงี้ยครับหรือว่าเศษเนื้อหรือจะเป็นเศษไขมันเราก็จะเอามา มาเก็บไว้ทำเป็นกลุ่มแปรรูปไส้กรอกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ไส้กรอกเนื้อของเราก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายรสชาติ นี่ก็คือแล้วก็ ถือว่าเป็นการ เพิ่มมูลค่าของของเศษขึ้นมาเราไม่มีตัวไหนทิ้งเลย ไปก้อนแรกแล้วอันนี้เรามาตัดก้อนที่สองนะครับก้อนที่สองจะมีจะมีมันหุ้มเยอะหน่อย ถ้าออกมาก็จะประมาณนี้ ซึ่งต่างจาก ส่วนแรกที่มันน้อย อ่าประมาณนี้ ครับ ส่วนตรงเนี้ยมันมีมีมันหุ้มอยู่อันนี้มันก็แล้วแต่ทักษะของของ butcher ว่าเราไม่ควรแต่งมันออกเยอะมันควรจะมีมันหุ้มติดไว้บ้างเพราะว่าเมื่อเวลาเราไปย่างแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดความ ความหอมมันก็จะอร่อยไปอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือมันก็คือเทคนิคที่ว่าความรู้ของ butcher ที่ที่ควรจะต้องมีนะครับแต่ประมาณนี้ต้องเหลือมันไว้ นี่คือก้อนที่สอง ต่อมาก้อนที่สาม ก้อนที่สาม ชิ้นส่วนนี้จะไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่และจะมีจะมีเอ็นออกจะมีเอ็นอยู่บ้างซึ่ง เอ่อผมอาจจะตัดไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า มันมันเสียเวลาในการแต่งเยอะแล้วมันจะมีเศษขึ้นมาเยอะผมจะเก็บตัวนี้ไว้ทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ผมแต่งก่อนนะครับ นี่ก็ได้อยู่ นี่เห็นไหมครับมันจะมีเอ็นแทรกอยู่ ซึ่งเนี้ยกินเดี๋ยวก็มันก็จะเหนียวแล้วก็ควรจะไปทำอย่างอื่นซะดีกว่า ประมาณนี้นะครับส่วนนี้ส่วนนี้พอมันเริ่มไม่สวยแล้วเริ่มไม่เป็นทรงแล้วแล้วก็ ไปแปรรูปไส้กรอกดีกว่าครับผม